ล่าสุดเปิดจำนวนเงินทั้งหมดที่ธนาธรเตรียมแจกวันนี้ เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ ว่าประกาศเปิดการรับเงินรอบแรกณบัดนี้ผู้ที่เดือดร้อน รับได้เลยทันทีอย่างถ้วนหน้า สามพัน บาท ไม่ต้องพิสูจน์ความจน เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้ได้ประกาศเปิดการรับเงินรอบสอง โดยระบุวิธีการรับเงินดังนี้ ระบุรหัส เจ็ดห้า และคำว่าขอรับสิทธิ์เงินเราช่วยกัน ระบุชื่อสกุล ระบุเลขบัญชีธนาคาร ระบุเหตุการณ์รับเงินขณะเดียวกันเพจ เฟซบุ๊ก คณะก้าวหน้าได้โพสต์ข้อความว่าจะมีการจัดคอนเสิร์ตระดมทุน เมเด เมเด เราช่วยกันเพื่อผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยศิลปินผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกับชี้แจงเรื่องสำคัญของวันนี้ พร้อมทั้งขอความร่วมมือให้งดการไปขอรับสิทธิ์ตามศูนย์ประสานงานต่างๆของคณะก้าวหน้า เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดการรวมตัวกันของคนจำนวนมาก ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า คณะก้าวหน้าชี้แจงว่า เนื่องจากกิจกรรมคอนเสิร์ต เมเด เมเด เราช่วยกันผ่านไปหนึ่งวัน ได้รับเสียงตอบรับอย่างมาก ซึ่งในคืนนี้จะมีกิจกรรมอีกครั้งในเวลาทุ่มตรง ทางเพจ เฟซบุ๊ก คณะก้าวหน้าทั้งนี้มีสำนักข่าวบางสำนักที่พาดหัวข่าวหรือนำเสนอที่อาจก่อให้เกิดความสับสนกับที่มากิจกรรมและวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้จึงขอเน้นย้ำและฝากพี่ๆสื่อทุกท่านช่วยประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง โครงการนี้ไม่ใช่ธนาธรแจกเงิน ไม่ใช่ธนาธรช่วยเหลือประชาชนแต่เราประชาชนทุกคนช่วยเหลือกัน คณะก้าวหน้าเป็นเพียงตัวกลางในการเปิดระดมเงินบริจาคให้ สามพัน บาทกับคนที่เดือดร้อน ล่าสุดเปิดกลุ่มตกหล่นเดียวที่คลังจะโอนเงิน ห้าพัน บาทให้ ไม่ต้องห่วงเช็คได้เลยวันนี้ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กระทรวงการคลังจะโอนเงิน ห้าพัน บาท ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน สองจุดหก ล้านรายภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม โดยกลุ่มนี้จะได้รับเงินควบ สอง เดือน คือรอบเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาท โดยจะเริ่มโอนเงินให้ในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากวันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤษภาคม เป็นวันหยุดราชการ โดยสามารถตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ ห้าพัน บาท สำหรับวิธีตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันมีดังนี้ หนึ่ง เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สอง กดที่คำว่าตรวจสอบสถานะ สาม ระบบจะเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมาตรการให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนโดยข้อมูลที่ต้องใช้ในการตรวจสอบสถานะมีดังนี้ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ในการลงทะเบียน วันเดือนปีเกิด จากนั้น สี่ ระบบจะแจ้งว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใด สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน แล้วเท่านั้นจึงจะสามารถตรวจสอบสถานะได้ โดยล่าสุดคณะกรรมการดูแล ผู้ได้รับเงินเตรียมพิจารณาพรุ่งนี้เพื่อให้สิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาท แก่กลุ่มที่ยังตกหล่นอาทิกลุ่มเปราะบาง คนพิการ คนสูงอายุ ข่าวดีมาอีกแล้วค่ะ คลังเพิ่มปุ่มทบทวนสิทธิ์อีกครั้ง คุณสมบัติผ่าน รอรับเงินได้เลย เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคได้เปิดเผยว่า มาตรการช่วยเหลือ ห้าพัน บาท หลังดำเนินการมาแล้วครบ หนึ่ง เดือน มีจำนวนการลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม รวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านราย ซึ่งปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา โดยในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้ว คงเหลือผู้ลงทะเบียน ยี่สิบสี่ ล้านราย พบว่าผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย คงเหลือผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์จำนวน ยี่สิบสองจุดสาม ล้านราย โดยมีผู้ที่เข้าข่ายสามารถได้รับสิทธิการชดเชยรายได้ตามมาตรการ ห้าพัน บาท จำนวนทั้งสิ้นประมาณ สิบหก ล้านราย ทั้งนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์แล้วจำนวน สิบจุดหก ล้านราย และกระทรวงการคลังโอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่แล้ว เจ็ดจุดห้า ล้านรายอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะโอนเงินผู้ได้รับสิทธิ์อีก สี่แสนแปดหมื่น ราย ส่วนที่เหลืออีก สองจุดหก ล้านรายจะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ปี หกสาม ให้เสร็จสิ้น ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับเงินของรอบเดือนเมษายนรวมเป็น สอง เดือน จำนวน หนึ่งหมื่น บาท โดยวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม จะเพิ่มปุ่มทบทวนสิทธิ์อีกครั้ง เพื่อให้ประชาชนที่เคยกดยกเลิกการลงทะเบียนแบบไม่ตั้งใจ สามารถเข้ามาทบทวนสิทธิ์ หากคุณสมบัติตรงกับที่ระบุก็สามารถรอรับเงิน ห้าพัน บาทได้ นายลวรณกล่าว ล่าสุดกระทรวงการคลังฝากถึงคนที่ยังไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาท เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กระทรวงการคลังจะโอนเงิน ห้าพัน บาท ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน สองจุดหก ล้านราย ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม โดยกลุ่มนี้จะได้รับเงินควบ สอง เดือน คือรอบเดือนเมษายน และเดือนพฤษภาคมเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาท โดยจะเริ่มโอนเงิน ในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากวันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤษภาคม เป็นวันหยุดราชการ โดยสามารถตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่เว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ ห้าพัน บาท สำหรับวิธีตรวจสอบสถานะ เราไม่ทิ้งกันมีดังนี้ หนึ่ง เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สอง กดที่คำว่าตรวจสอบสถานะ สาม ระบบจะเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน มาตรการให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน โดยข้อมูลที่ต้องใช้ในการตรวจสอบสถานะ มีดังนี้ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน วันเดือนปีเกิด สี่ จากนั้นระบบจะแจ้งว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใด สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันแล้วเท่านั้น จึงสามารถตรวจสอบสถานะได้ และหลายคนก็ต่างสงสัยว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้เงิน ห้าพัน บาทนั้นเมื่อไหร่เงินจะเข้า โดยล่าสุดทาง เฟซบุ๊ก กรุงไทยแคร์ได้ระบุว่า ไม่สามารถตอบวันที่แน่ชัดได้ ระยะเวลาการตรวจสอบจะขึ้นอยู่กับทางกระทรวงการคลัง ทางกระทรวงการคลังกำลังเร่งกระบวนการตรวจสอบและจะทยอยแจ้งผลให้ทราบอย่างเร็วที่สุด แต่หากท่านตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันแล้วขึ้นว่า อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไข ทางเพจบอกว่าให้รอโอนเงิน ล่าสุดบัตรคนจนเดือนพฤษภาคมเงินเข้า สาม วัน ทีมข่าวได้รับรายงานว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเตรียมเช็คปฏิทินเงินเข้า เดือนพฤษภาคมปี หกสาม ว่ารัฐบาลจะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ตามมาชมกันเลยจ้า เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้คนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนค่ารถโดยสารสาธารณะ ได้คนละ ห้าร้อย บาทต่อเดือน วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาท สี่สิบห้า บาท สาม เดือนรูดลดค่าก๊าซได้หนึ่งครั้ง เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี หกสาม ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้ รายได้ ศูนย์ ถึง สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ หนึ่งร้อย บาท รายได้ สามหมื่นหนึ่ง ถึง หนึ่งแสน บาท จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าสิบ บาท เงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรคนจนแล้ว ใช้จ่ายเงินซื้อของจะได้รับเงินภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ คืนเข้าบัตรตามยอดการใช้จ่ายเช่น จ่ายผ่านบัตร หนึ่งร้อย บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตร ห้า บาท จ่ายผ่านบัตร ห้าร้อย บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตร ยี่สิบห้า บาท จ่ายผ่านบัตร หนึ่งพัน บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตร ห้าสิบ บาท เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินคนละ หนึ่งร้อย บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อย และครอบครัวมีการใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า ได้ไม่เกินคนละ สองร้อยสามสิบ บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อย และครอบครัวมีการใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินอุดหนุนค่าไฟฟ้า สามารถลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ เอ็ม อี เอ สำหรับการชำระค่าเงินไฟฟ้า กับการไฟฟ้านครหลวงนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องจ่ายเงินเองไปก่อน จากนั้นกรมบัญชีกลางจะโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคืนในภายหลัง